ต่อนะครับ เจอแล้วครับ เจอแล้วครับขวยที่3
เลือกแค่
ตัวขวยนี้ลึกมากเลยครับ
เลือกมาก
2หน่วย
เลือกบ่เถอะ
ได้เป็นร้อยเท่าไหร่เนาะ
บ่เถอะบ่
สูงสุดที่เคยเจอเลยจังอัน
12
12หน่วย
อยู่ประมาณโลนึงสูงสุด
3
แล้วแต่ขวดหน่อยขวดใหญ่กันน่ะ แล้วขวดหนึ่งขวดใหญ่อยู่
เนี่ยอยู่ถึงดึก
แล้วแต่
นี่เป็นวิถีสืบพันธุ์ของมันสืบพันธุ์เนาะเพราะว่าสืบพันธุ์เพราะว่า
เออสืบพันธุ์อะไร
สืบพันธุ์เนาะ
ขยายพันธุ์การขยายพันธุ์
การดำรงเผ่าพันธุ์
ดำรงเผ่าพันธุ์ของ
ของ
เบ้า
ของกุจี
ของกุจีกุจีขี่ กุจีที่อยู่กับขี้งัวขี้ควายเรียกขี้ควายเท่านั้น
ของกุจีขี่เว้ย
ขี้งัวบ่มีเลยครับมีแต่ขี้ควาย
กุจีกุจี
ใช้มียาสูบเนี่ยไม่สูบไม่ใช่กล่องเนี่ย
มี
ฮะ
น้ำ บ่อนี่มี
สูบวิทยุ
เดี๋ยวจกบอกกันสิครับ
ยกนี้
ข้าจกอยู่
มันมีซ้ำนั่น
ฮะ
ฮะ
อะไร
ใคร
หวยบกลก มี4ไข่4หน่วย
ผิดหวังกับชีวิตแท้
มันตายบ่เมียมันนี่
แม่มันบ่แม่ห้องก็ไปออมต่อครับ
โอ้บ่ตาย
ดี
ไป
ผ้าจันสดกับจันอินมือไปจังซี่นะไปเธอไปสดต่อนะ
แอน โยปากซอง
เออเอกไปนำอยู่บ่
ไปแล้วเนาะ
เย่ก็ไปทำกันนะ
เออเอก ที่จะมอข้าบ่ได้ไปเนาะ
ไปกินก๋วยเตี๋ยวกินไอ้กาแฟ
ไปต้มต่อ
โอ้ยกูทำบ่ไงเว้ย
มาฆ่าตัวมันได้วงไว้มันเพี้ยนกินเลย
ไป
ต่อวังหัน
ต่อบ่
ฆ่าดิโอ้บ่แม่นบอกอีหนุ่ยเว้ย อีหนุ่ย
ต่อก็ได้ต่อ
อีหนุ่ย
ต้องไปเอา
เอาหน่อยเอาคำพันบ่
เขาพาไปเอา
คำผา
ทางต่อ เพิ่นมีจังซี่ครับ
มันบ่นี่ดอกยามนี่
ไปที่ล่ะไปที่ไหนอีกไปต่อภูหน่วยไหน
มันมีอยู่หันควายหนึ่งก็มีแต่ว่าบ่พูดดอก
ก็ไป
อยู่หันควายหนึ่งคือกัน
ไปไหนไปเถอะ
อันนี้ทางเขามาควายหนึ่งนั่น
เพิ่นอยู่ล่างนี่ข่อยไปอยู่เด้
เพราะมันบ่ทันเป็นนาง
บ่
เอาไว้รอบรุ่น
นี่ควายหนึ่งอยู่นี่ใช่ไหมส่วนนี้
เอาไว้รอบรุ่นเอาไว้รอบรุ่น
เอาไปรอบล่างคือมันบ่ทันเป็นนางอยู่เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งตัวเทิงเขาตัวเทิงมันเป็นนางกว่าตัวมันงามกว่ากัน
ตัวนี้ เอาไปใส่เอาไปใส่กระเป๋าใช่ไหม
ไปใส่กระเป๋าเฮาละไป
ไปถือ
ไปต่อกันที่
ถ้ามีด ล่ะ
ครับผมวิธีครับ
อ่ะไป
เอา
ตัวนี้จะก็ยอมแพ้กับตัวนี้
ฮะ บ่เอาหรอก เศร้า
ก็ยังไม่เห็นมันบ่
บ่คุยกับความดอก อยู่นี่ฝากไว้ก่อนนึงที่หน้าพ่อกันไป
ไม่ยุ่ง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 บ่แม่นไม่ยุ่ง
โอ้ยขี่กายมาเดี๋ยวเห็นบ่มันลุงต้นไม้เลย
บ่เห็นบ่สิบ่เห็น ทางพวกยัง
ทางเขาเนี่ย
บ่มีไผเอาบ่
มีควายหนึ่งอยู่นี่
เขาว่าหาพี่ทิ้งมากเขาว่า
อยู่หมองกุ๊กใหม่มีควายหนึ่งเองนี่
อย่าถ่ายดิ
มันรักของเฮาที่เฮา
เนี่ยต้นนาน แล้วต้นนานมีควายหนึ่ง
มันบ่แม่นตัวนี้
ไม่ใช่เหรอ
น้อยหน่อยโพดของคือขวดธรรมดานี่
ฮะ
เขาก็เคยกินคนธรรมดาเขาอ่ะ เขาเคยหน่อยพวก
นี่ ตัวนี้ควายหนึ่งนี่
บ่แม่นนี่
ใช่ไหมนี่
ตัวนี้เด้อ
เออ
ตัวนี้เทียบได้มั้ย
นี่เลย น่าจะใช่อยู่ได้ตัวนี้มันมีสีดำอยู่นี่
คือบ่ เออตัวนี้คือเคยเปิดจนเห็นบ่
นี่
วัดนี้เลยแม่นบ่
ลองโศกดูสิ
นั่นแม่นสิจุ่มกลุ่มบ่เด้บ่เตเดเตจุ่มกลุ่มเด้
ไว้ซะเลย
นี่คือเป็นการสังเกตว่าขวยเบ้าจะมีไข่หรือไม่มีไข่นะฮะ
ถ้ามีมันจะชุ่ม
ตัดดอกก่อน
น้ำเป็นอยู่
ถากไปแล้วเว้ยมันมาถากหรอ
ตาดอกตาดอกตาดอกเป็นยังจึงตาดอก เห็นกุ๊กอยู่บ่ได้เด้อ โอ้ยนายคนด้วยป่ะนี่ไปทางมันออกแห้งน้ำมัน
ถางเอาเว้ย ถางไปตัวปัญหามันจังบ่ยาก เอาเก็บเอาใกล้กันแน่เว้ย
เห็นกงอยู่เป็นบ่ได้ครับพี่น้อง เบรกรถกึกรถเวลาสิบ่เห็นหยังเอาผ้ามาทางน้ำมันออกว่านี่แม่
ถางน้ำพุ่นนู่น อ่ะ ปลอดภัยแล้วท่าน
เอามือลูบมึงทำไงล่ะ พอใจเลยมันบ่
พอใจแล้วครับ
อ้าว